ก็ hello ด้วยเลยละกันนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเลยละกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมา ตีวาเลนไทน์นะครับ ก็นี่น่าจะเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะที่ผมได้ตีนะคือ ก็พลาดไปหลายครั้งเหมือนกันนะก็คืออาจจะยังจับทางไม่ได้นะแต่ตอนนี้ผมก็ได้เจ้านี่มาแล้วนะก็ได้ยากเหมือนกันนะก็ฟาร์มไปประมาณครึ่งชั่วโมงอะนะแต่ก็ดีแล้วแหละนะที่เขาปรับมาให้นะก็ผมได้เอจาสโตนอีกแล้วนะก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าตอนนี้ยังทำได้หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยคือมันยังสามารถ drop ได้ตามกล่องนะครับโอเคนะครับก็ตอนนี้เนี่ย map นี้เนี่ยก็คือ map JoJo Blox กันแหละแต่เขาได้เปลี่ยนชื่อแล้วนะเป็นBizarre Blox นะครับ นะแต่ผมอาจจะเผลอเรียกว่า Bizarre Blox ไปเลยนะคืออะไรนะไลฟ์สดเนี่ยเพอเขียนคำว่าเขียนตัว E ไปนะครับก็ โอ้ธนูเยอะเหมือนกันนะ โอเคนะมีแต่เกลือนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมก็อาจจะใช้เจ้า Dimension Technique แล้วนะครับก็คือเทคนิคมิตินะก็กดใช้เลยนะ เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงหน่อยแล้วกัน รู้สึกเงียบเหลือเกิน นะครับก็ทางด้านของอีจาสโตนเนี่ยที่จริงผมมีอันเดียวนะแต่ที่ผมได้มาอีกอันเนี่ยก็คือได้มาจากกล่องเลยนะเคนะเดี๋ยวผมจะไปหาทางด้านของD4C นะ ไม่ดีก็คือไปหาทางด้านของวาเลนไทน์แหละ แล้วก็คือมีคนบอกมาด้วยนะว่าเขาติดบั๊กอีกแล้วนะก็คือคิดจะไม่ทำแล้วแหละนะคือผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันติดบั๊กอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ คือเป็นบั๊กสคริปต์หรือเปล่าอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะผมก็ไม่ชัวร์นะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาทางด้านของฟันนี่วาเลนไทน์ก่อนเลยละกันนะ โอเค คือผมเนี่ยไม่เคยตีชนะทีนะคือผมก็จะมาไอ้นี้แล้วแหละก็คือจะตีอย่างเดียวแล้วไม่ทำอะไรแล้วนะ โอเคจุดที่2ไม่มีแสดงว่าอยู่ที่ทะเลทรายนะไปกันเลยนะ ผมเนี่ยไม่ค่อยอยากจะทำบั๊กเท่าไหร่หรอกคือมันก็ไม่ค่อยบริสุทธิ์แหละแต่มันก็ยังไงนะ คือการทำบั๊กเนี่ยมันก็เสี่ยงเหมือนกันนะก็คือเสี่ยงตกแมปอะนะ คือมันก็ไม่ได้หมายความว่าวาเลนไทน์เนี่ยอาจจะวาร์ปมาหาเรานะบางทีเนี่ยเราจะแบบวาร์ปพุ่งไปที่ไหนสักที่นะจนมันไม่นับนะว่าวาเลนไทน์เนี่ยมันวาร์ปมาหาเรานะคือมันก็เสี่ยงนั่นแหละ เดี๋ยวนะตอนนี้ผมเจอวาเลนไทน์แล้วนะครับก็ยังจำได้เลยนะจุดตรงนี้ที่ผมเคยติดบั๊กนะครับก็คือเป็นบั๊กเวลา หยุดเวลาใส่เนี่ยก็คือมันไม่ไปนะครับไม่ตีอะนะ เข้าใจกันด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสไตล์เลยแล้วกัน เป็นทางด้านของตาเพชรนินัมโอเวเว่นนะครับคือก็แนะนำกันเยอะเลยแหละว่าหาให้ใช้ตัวนี้นะครับก็คือเลือดเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ โอเคนะส่วนทางด้านของจินดี้เนี่ย ผมจะขอใช้ทางด้านของ อึดๆหน่อยละกันเน้นความอึดหน่อยนะ ก็คือไหนนะ นี่สตรองโฮนะครับก็คือให้อึดหน่อยนะครับ แต่เน้นความอึดหน่อยนะ คือเลือดสำคัญสุดๆไปเลย โอเคนะครับก็ตอนนี้ผมก็มีเลือด 14,480 นะครับเคเดี๋ยวต่อไปก็วิธีสุดท้ายแล้วนะครับก็คือการไปหาวาเลนไทน์นะครับ ดีนะ รีบไปตีเลยดีกว่านะครับตอนนี้ก็ไม่มีเวลาแล้ว อยากจะได้ D4C ที่เพียบมากเลยนะครับก็คือ ฝันว่าอยากจะได้นะคือก็ไม่คิดหรอกว่าจะมาได้วันนี้นะแต่จะไปรู้ไหมล่ะครับว่าผมจะชนะนะคือต้องเอาชนะให้ได้นะครับเดี๋ยวให้ได้เตรียมพร้อมก่อนนะ เคลียร์ทุกอย่างพร้อมแล้ว เดี๋ยวนะตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่วาเลนไทน์แล้วนะเดี๋ยวจะหยุดเวลาใส่เขาเลยละกันนะเดี๋ยวรอเตรียมพร้อมอะไรสักนิดเนี่ยรอนี้ฟื้นฟูให้เต็มก่อน แล้วก็กราฟิกผมก็ปรับให้มันเยอะๆหน่อยละกัน ไม่เอาเหล็กมากไม่เอาเหล็กมากแค่เอาพอเห็นนะ ยับไปกันเลยนะมาแล้วนะ ดูเหมือนว่า โอ้ไม่นะ ยู ไปแล้วนะครับก็คือภูเขาไฟนี้น่าจะใช้ไม่ได้นะใช้การไม่ได้ มันมีดูเหมือนจะมีอีกลูกหนึ่งนะครับก็ลูกนี้เลยนะ มาลูกนี้เลยนะครับนะ เดี๋ยวนะรีบ เร็ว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  เดี๋ยวนะ กดบินก่อน นะครับดูเหมือนว่าเวลาเราเป็นอมตะเนี่ย valentine จะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะ ทีนี้เยอะแล้วผมจะบินหลบกระสุนละกัน บินหลบกระสุน คือเขาก็มีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันนะคือผมก็มีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันเหมือนกันนั่นแหละนะบางคนก็ใช้วิธีที่ไม่เหมือนใคร ไม่ซ้ำใคร ก็แล้วแต่กันไปเลยนะ ดีนะ ป้องกันก่อน โจมตีเลยนะ คลิก ต้อง โอ้ไม่นะ แล้วลอกสองอย่างนั้นเหรอ โอ้ไม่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 ยอมครับไม่ยอมไม่ยอม ไปสิ สวย อาจจะตีช้าหน่อยนะคือส่วนหนึ่งก็ตื่นเต้นนั่นแหละ ฮิว โอ้ ตียากเหมือนกันนะ สิ่งที่เราคิดเนี่ยก็อาจจะแตกต่างนั่นแหละ โอเคนะครับเจอวาเลนไทน์แล้ว วันนี้เลยละมั้ง เอาหายไปไหนแล้วอ่ะ โอเคนะผมคาดว่าตัวที่ไม่ยิงเราเนี่ยน่าจะใช่นะ ใช่เปล่า ปึ๊บป้องกันใช้ skill ป้องกันนะครับโอเคไม่ warp สวยครับ ได้เวลาตี free spot นะครับโอเคชิบหายแล้ว อาจจะช้าหน่อยนะคือผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากหรอกตัวนี้แบบเอวาไปนู่นแล้ว โอเคโอเคทีนี้มันเล่นแล้วมันเล่นแล้ว เราต้องบินหลบกระสุนไปนะ ตามทฤษฎีนะ บินหลบกระสุนเพื่อเป็นการถ่วงเวลาไว้ ใช้ทฤษฎีบินหลบกระสุนไปนะครับอาจจะตีนานเลยผมว่านะคือโดนโจมตีมาไม่ยั้งเลยนะ คือโดนโจมตีอย่างเงี้ยคือนานมากนะ คือ ปล่อยต่อไปคือสวยแน่ วาเลนไทน์ที่ไม่ยิงเราอ่ะอาจจะใช่นะ ใช่นะ อาจจะใช่ตัวจริงนะครับอาจจะใช่ร่างจริงๆอะนะแต่คือผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกคือไม่ได้ศึกษามาด้วยแหละส่วนหนึ่งนะ ถ้าเราหยุดเวลาล่ะ ผมว่านานแน่เลย ตีวาร์ปออกมาก่อน และ ต้องจับเทคนิคให้ได้นะครับ เดี๋ยวจะตายแล้วเนี่ย เร็วเร็วเร็วโอ้ย นึกว่าจะไม่รอดแล้ว ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะใจเย็นๆค่อยๆเล่นไปนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเด้อ ใจเย็นๆใจเย็นๆเป็นคนไทยช่องใจเย็นๆจังหวะนี้แหละครับ นาทีทองนะ ช่วงเวลาแห่งการตีฟรี ผมต้องได้ สิ่งนั้นมาให้ได้นะครับสิ่งที่ เราปรารถนาไว้นะ รักก็คือรักหลงก็คือหลงทิ้งก่อนดีกว่า จริงๆอ่ะแนะนำนะว่าเจ้าพวก skill ที่สำคัญเนี่ยให้ใช้ในยามที่ดูจำเป็นนะ ยามที่ดูจำเป็นนี่แหละครับ ยับนาทีทองอีกแล้ว ใช้มันให้คุ้มค่านะครับจงใช้มันให้คุ้มค่านะใจเย็นนะครับใจเย็นไม่ต้องรีบร้อนอะไรหรอกนะ ให้ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะใจเย็นๆอยู่ไหนแล้วเนี่ยตัวจริงอยู่นี่วาไปนู่น หลบกระสุนไปครับบินหลบกระสุนไปนะ เป็นคนไทยต้องใจเย็นๆโอเค วาเลนไทน์เลือกแค่นี้แล้ว นะครับตอนนี้เขายิงผมอีกแล้ว ต้องบินหลบกระสุนแล้ว ผมไม่กล้าทำบั๊กนะคือตัว ตกแมปนี่แหละคือใช้ทักษะดีกว่านะครับ โอ้ไม่นะทุกคนเขาใช้ร่างคูณอีกแล้ว ดีทำสต็อปมาแล้ว เอาอยู่ไหนเนี่ย นะ โอ้ไม่นะเขายิงผมอีกแล้ว นี่แหละครับตีร่างจริงนะ ผมจะพยายามตีร่างจริงแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลบโอ้ยโอ้ยใจเย็นนะใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นนะ ทำอะไรต้องใจเย็นเย็น เดี๋ยวหาร่างจริงก่อนโอ้ยร่างจริงอยู่ตรงนู้นเลยเหรอ ตาน ไม่ตาน แย่ว่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะตอนนี้ร่างจริงอยู่ไหนวะ ร่างจริงอาจจะไม่ทำอะไรนะนี่อยู่นี่นะ อ้าว ยืนหลบกระสุนไปก่อนแล้วกันจังหวะนี้ เดี๋ยวนะ Time stop เดี๋ยวนะวาเลนไทน์เลือดแค่นี้ละอีกนิดเดียวแล้วทุกคน จะชนะเลยเนี่ย ตายได้แล้ววาเลนไทน์เอ๋ยเจ้าน่ะจะตายไปแล้วนี่ โอ้ไม่ยากนี่ทุกคนโอ้ เนี่ยได้มาแล้วเนี่ย นี่เฟี้ยวเลยทุกคนโอ้ผมเฟี้ยวแล้ว มันก็ไม่ได้ตียากนะคือ ก็ไม่ได้ตียากนะก็พยายามหน่อยละกันนะ วันนี้วันที่14นะครับ14 เดือน 10นะ เฟี้ยวเลย เฟี้ยวเลยตู ก็โอเคเลยละกันนะครับก็ตอนนี้ผมก็ได้ทางด้านของ D4C Requiem แล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าวาเลนไทน์น่าจะอยู่ที่เดิมนะจุดที่ผมหยุดเวลาใส่วาเลนไทน์เมื่อกี้เลยนะก่อนที่จะเข้าสู่สังเวียนนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปดูก่อนเลยนะว่าคือมันจะวาร์ปไปได้อีกหรือเปล่านะครับผมมา test กันต่อเลยนะตอนนี้ผมก็ได้แล้วนะเจ้าทางด้านของ D4C Requiem นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปเช็คกันก่อนเลยว่าวาเลนไทน์อยู่จริงๆหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ไม่รู้นะว่ามันจะอยู่ ยังอยู่หรือเปล่านะถ้าอยู่แล้วเนี่ยก็คือเราจะไปตีอีกได้ไหมนะ คือถ้าไปตีอีกได้เนี่ยก็โอ้สุดยอดไปเลย นะผมไม่รู้แบบเวลาแบบเราสู้แพ้เนี่ยคือเรามาตีต่อได้หรือเปล่านะ โอเคนะครับดูเหมือนว่าเราจะตีต่อไม่ได้นะครับโอเคนะครับก็บทสรุปก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับว่าพอเราตีตายแล้วเนี่ยน่าจะตีต่อไม่ได้นะครับ ผมไม่ชัวร์นะว่า วาเลนไทน์เนี่ยคือ มันจะสปาวอีกครั้งหรือเปล่าหรือว่ามันตายแล้วตายเลยนะ ว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยผมไม่ทราบนะโอเคนะครับ ก็พิสูจน์ได้ว่าพอเราตีเสร็จแล้วเนี่ยก็คือ เราไปไม่ต่อไม่ได้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าสำหรับใครที่ตีแล้วเนี่ยแล้วแพ้เนี่ยไม่รู้จะไปสู้ได้อีกหรือเปล่านะอันนี้ผมก็ไม่รู้เช่นกันนะครับโอเค ก็โอเคเลยละกันนะครับก็คลิปวิดีโอนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็มันก็ตียากไหมก็มันก็อาจจะไม่ยากอะไรนะครับถ้าหากเราอาจจะจดจำ เทคนิคของมันน่ะนะมันก็อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆไปเลยนะครับก็ตอนนี้ผมได้มาแล้วนะครับเย่นะได้มาสักทีนะครับสิ่งที่ตัวเองได้คาดหวังเอาไว้นะครับก็ขอบคุณด้วยละกันนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็คือผมแนะนำนะครับว่าใครเนี่ยที่เผลอโดน skill ของเจ้า วันนี้วาเลนไทน์นะครับที่เป็นทางด้านของ skill ที่จะพาไปที่ภูเขาไฟนะครับก็คือให้เราเนี่ยพยายามใช้ skill อมตะนะครับก็คือ ผมใช้ Ultimate Life Form เนี่ยผมก็ใช้ skill E ป้องกันไปนะครับก็คือมันเป็นการป้องกัน การโดนลากไปที่ภูเขาไฟนะครับหรือไม่ก็พอเราโดนสมมติเราโดนลากไปแล้วผมแนะนำว่าให้บินนะครับให้บินไปภูเขาไฟอีกลูกหนึ่งนะครับก็ปรับกราฟิกให้สัก3-4แล้วกันนะคือถ้าเราปรับกราฟิกต่ำๆเนี่ยมันอาจจะไม่มองไม่เห็นนะครับโอเคนะครับก็อาจจะเป็น trick เล็กๆน้อยๆกันไปนะครับก็คือ trick บาง trick เนี่ยคือผมก็เอาทางด้านของคนอื่นที่เขาได้ตีมาแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับก็โอเคละกันนะครับก็ถ้าชอบเนี่ยก็ลืมกดไลค์นะถ้าไลค์แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยเลยละกันนะครับโอเคนะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ